ครับผมเช้านี้ผมจะปั่นจักรยานไปในอินเดียสำหรับใครที่ดูใน story นะครับก็ดูในไลฟ์ยาวๆได้นะไปดูในหน้าโพสต์ส่วนตอนนี้กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะไปไหนกันนะครับผมเช้านี้ก็น้ำกำลังขึ้นสูงสุดตอนเช้าประมาณสัก เก้าโมงสิบโมงนะครับผมเก้าโมงกว่าๆเนี่ย แล้วก็จะลงไปต่ำสุดประมาณบ่ายสองแล้วก็จะขึ้นอีกทีนึงก็ สูงสุดช่วงหลังพระอาทิตย์ตกนะครับผมแต่ระดับน้ำไม่ค่อยลดลงมากหรอกช่วงนี้ น้ำยังอยู่ในระดับสูงอยู่นะ ลองดูซิว่าจะเจอวาฬบูด้าไหม เราปาดหาวาฬบูด้าก่อน เผื่อน้องวาฬบูด้าเข้ามา ชอบแอบมาน้องวาฬบูด้า ลมแรง วันจันทร์คนก็จะน้อยแบบนี้ เราไปไหนดี ไปไหนดี ปัน ไป ที่ที่ไม่ได้ค่อยได้ไปก็ ก็คือ เขาสามมุก ปั่นไปทางเขาสามมุกแล้วนะตอนนี้ ถึงเวลาที่ต้องไป ถึงเวลาที่ต้องไป แสดงความมั่นใจ ไม่ว่าใหญ่ขับฟ้า แต่ฉันก็เหนือกว่า อ่ะ ไม่รู้ไปข้างหน้าก่อน มาดูสิแหลมแท่นล็อกสิบเก้า เขาทำอะไรกัน ครับ <laughs> สายแล้ว เดี๋ยวจะปั่นไปเขาสามมุกหน่อย ครับ โอ้เดี๋ยวขาแวะขาแวะ <laughs> ปั่น ไปเรื่อย อึบ เราอยู่ที่ล็อกยี่สิบเอ็ดล็อกยี่สิบสองแล้วนะครับผม ยังไม่เคยปั่นจักรยานขึ้นเขาสามมุกเลยคันนี้นะ คันใหม่นี่ ก่อนนั้นจะใช้อีกคันหนึ่งปั่นขึ้น รู้สึกคันนั้นระบบเกียร์ไม่ค่อยดีแต่คันนี้ระบบเกียร์ ต้องดีกว่า เดี๋ยวจะลองใช้ระบบเกียร์ของคันนี้ดูซิว่าปั่นขึ้นจะ ทุ่นแรงเราได้มากแค่ไหน ตอนเช้าตรงข้าม แหลมแท่นตรงนี้ก็จะมี ร้านกาแฟด้วยกาแฟสดนะ เรามุ่งสู่เขาสามมุข ด้วยความรวดเร็วโคตรเร็วเลย อ่ะ เปลี่ยนเกียร์ด้วยหน่อยสิ ไป จุดชมวิวเขาสามมุข ปั่น ไป เดี๋ยวค่อยไป ดู แถวแถวจุดชมวิวเขาสามมุขเลยนะครับผมอันนี้เป็น ช่วงปั่นไป เลยร้านอิ่มอุ่นละ ร้านยำแสนวอน แล้วก็จะมุ่งสู่ วงเวียนแหลมแท่น ซียูบาร์ ปิดไปแล้วซียูบาร์สู้ไม่ไหว ทาสี รั้วใหม่ ผ่านโจ๊กแหลมแท่น มินิบิ๊กซี เดี๋ยวก็จะสะพานราชนาวี แถวนี้กำลังจะเพิ่มพื้นที่ จะทำ พื้นที่ ริมชายหาดเพิ่มแน่เลย เหนื่อยเหมือนกันแฮะ วงเวียนแหลมแท่นนะครับผมก็จะมี นี่พ่อแม่พี่น้องค้าขาย อาหารทะเลยามเช้ากันอยู่ตรงนี้ เล็กๆน้อยๆ เป็น มีสะพานปลาอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วเราก็จะปั่นเลยมาที่ปะการังเรือน้ำ ครั้งก่อนเห็นน้องวานบูด้ามา ปะการังเรือน้ำ ฝั่งซ้ายมือของเรา ก็จะเป็น Little Planet นะ ร้านกาแฟลับๆในเกาะเล็กๆชายหาดส่วนตัว ตอน แต่ก่อนชื่อ Little Planet ตอนนี้ชื่อ Starter on the Beach เรามุ่งสู่เขาสามมุขแล้ว โดยที่เราไม่ได้ดูหน้าจอนะครับผม ใครทักทายสวัสดีเข้ามาก็ ไว้ค่อยว่ากัน ขึ้นเขาสามมุขแล้วนะครับผมทางขึ้นเขาสามมุข ฝั่งขวามือนี่ก็จะเป็น ร้าน ชิวๆตอนเย็น อันนี้ก็จะเป็นร้าน คาซาโทปิก้า แล้วก็จะเป็น โจรสลัดครัวโจรสลัด เก้าสิบบาร์ เก้าสิบบาร์ แล้วก็จะเป็น The Chariot รถม้า Chariot โอ้ขึ้นเขา ข้างๆศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์กองทัพ เฉลิมพระเกียรติเก้า แปดสิบพรรษา โอ้ ใช้เกียร์มัน ทุ่นแรงได้จริงๆด้วย โอ้ เกียร์สองแล้วนะครับผม ปั่นขึ้นเขาแบบนี้ แต่ก่อนใช้แรงเยอะเหมือนกันนะ อันนี้ก็ถือว่าระบบเกียร์ใช้ได้ ผ่านหน้าบ้านรับรองสามมุก สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี เดี๋ยวเราจะลงดู ตรงจุดชมวิวเขาสามมุกนะครับผม เหนื่อยเหมือนกันฮะ ผ่านตึกตรงนี้ละเดี๋ยวจะผ่านละ คือสามมุกเทเลสคอนโดมิเนียมนะ ก่อนถึงสามมุกเทเลสคอนโดมิเนียมก็จะเป็นร้านบูฟิน B L U E F I N Beach Bar and Restaurant ส่วนฝั่งซ้ายมือ เราก็คือสามมุก เทเรสคอนโดมิเนียม เทเรสคอนโดมิเนียม ห้ามกลับรถ ตรงนี้ก็จะเป็นทางแยกขึ้นเขาสามมุก เราจะตรงไปเรื่อยๆถึงจุดชมวิวเขาสามมุก ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็น ร้าน Hidden Lab นะครับผมซ้ายมือ โอ้ my god ร้าน Hidden Lab แต่เราไม่ได้แวะนะฮะ เราจะปั่น ยาวไป แถวนี้น้องหมาเยอะด้วยเขาดูเดี๋ยวจะหมาไล่เราแน่เลย ตรง ช่วงก่อนถึง ร้านเลเทมฮิลมาเล่เก่า ตอนนี้มันเป็นที่พักนะ เป็น รีสอร์ทริมทะเลชื่อว่าเบอร์กันดี เรากำลังจะลงเขา เราต้องเบรกหน่อยโอ้โหเสียงเบรกอีดอาร์เลย ปล่อยให้มันไวมากไม่ได้เดี๋ยวคุมไม่อยู่ โอ้เนี่ยไอ้น้องหมาสองสามตัวเนี่ย ชอบวิ่งไล่เคยดู อ่ะ อย่ามา อย่ามาเยี่ยมอย่ามาแย้มนะ น้องหมานี่เบอร์กันดี้ เบอร์กันดี้ B U R G U N D Y โอ้โหรถหรูซะด้วยเป็น ร้านอาหารกับ ที่พักด้วยนะครับผม Grand Opening ยี่สิบเจ็ด July สองพันยี่สิบสี่ อ่าอันนี้นะถึงจุดชมวิวเขาสามมุข น้องลิง โอ้ย เหนื่อย อ่ะ นะมาถึงตรงนี้แล้ว หาที่จอดจักรยานเราจักรยานเราเหมือนจะเป็นของล่อตาล่อใจลิงจัง มันมีที่ให้เปิดเยอะ เดี๋ยวเราจะพาลุงไปดู หาดลับๆตรงนี้ อึ๊บโอ้ย เขาจอดตรงนี้ก่อนนะ วันนี้มาถึงจุดชมวิว เขาสามมุขนะครับผม ใครอยากดูน้องลิงเดี๋ยวพาดูน้องลิง เดี๋ยวขอพักก่อนด้วยลืมซื้อน้ำมาด้วย เนี่ย เราอยู่ข้างร้านเบอร์กันดี จะเป็นแต่ก่อนมันคือร้านเลดเทมฮิลมาเล่นะเป็นร้านกาแฟแต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นชื่อใหม่เป็นเบอร์กันดี เป็นร้านอาหารกาแฟตอนเช้าแล้วบวกกับเป็น ห้องพัก ห้องพักหรูๆริมทะเล อุ้ยจักรยานเราทำไมสนิมโซ่นี่สนิมขึ้นแล้ว อืม เดี๋ยวนะเราต้องถ่ายจักรยานเราก่อนสิ สนิมขึ้นไวมาก อยู่ริมทะเล พาลงไปดูข้างล่างนี้นะ จะมีทางลงอยู่ตรงนี้ ดูน้องลิงก่อนสิ มันจะมาไหม ระวังลิงขโมยทรัพย์สินด้วย <laughs> เจ้าลิงเนี่ย ใช้ใหม่ได้ ชอบมาขโมยทรัพย์สิน มาแล้ว อันตรายหินร่วงเลยนะ
เอาเลยโพสเต็มที่เลย ได้เลย ไม่เอาไม่นั่งละ ได้แล้วนะ
เรื่องข้างนี้ ไปตีกับลิงโอนยี่สิบโอ้ <laughs> ไปตีกับมันทำไม ตีกับหมาแถวบ้านดีกว่า
ยังยังไม่เปิด น่าจะเปิดเก้าโมง เฮ้ยรูปนี้เท่ดีอ่ะ
พาลูกไปดูข้างล่างนี้ จะมีทางลงอยู่นะหลายคนถามว่าอยู่ตรงไหนลงยังไงหาดลับเดี๋ยวจะพาไปดู หาดลับหรือเปล่าไม่รู้แต่ก่อนลับอยู่หรอกเพราะว่าแต่ก่อนดูน่ากลัวมาก แต่เดี๋ยวนี้นี่ ไม่มีที่ไหนลับแล้วในโลกนี้ ยกเว้นที่เรายังหาไม่เจอ กินฉี่หึงเลยโอ้ นี่ สวัสดีนะครับพี่สมยศเรามากันที่นี่อีกแล้วนะโอ้ น้ำขึ้นมันซัด เรามาข้างๆร้านเบอร์กันดี้ เอ๊ะ อ๋อเรานึกว่าเราลืม Wi-Fi สดชื่น ผมร้อนแล้ว โอ้คลื่นซัดเราอีก นี่สุดที่เขาไปถ่ายรูปแบบจุดลับๆกัน บางคนไปอยู่ตรงจุดนู้นไงมันหาที่ลงไม่เจอ นี่มาลงตรงนี้นะ นี่จะมีบันไดอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างๆร้านเบอร์กันดี เราจะไต่โขดหินไปสิ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บลื่นไหมลื่นไหม โอ้ โอ้โหดูคลื่นซัด อึ๊บ รับยังไงพาไปหน่อย มันไม่รับแล้วตอนนี้ มันก็คือตรงนี้นี่แหละ เขาจะมาถ่ายรูปกันตรงนู้นฮะ ตรงต้นไม้นะจะมีชิงช้า ก็เดินไปตรงนี้เฉยๆเนี่ยเดินลัดเลาะตรงนี้ไป แล้วก็ไปเจอตรงนั้นใต้ต้นไม้นั้น ตรงโค้งพอดี เนี่ยน้าแมทธิวก็มาด้วยนะแมทธิว โอ้นั่นร้านเชฟน้ำร้าน Hidden Lab ใช่ตรงที่เคยมีข่าวไหมใช่แล้วนะครับผม แถวนี้แหละมีข่าวบ่อยนะครับผมเดี๋ยวก็คนก็มา ปิดชีพตัวเองบ้างหรือว่า มี ร่างไร้วิญญาณลอยมาเกยตื้นบ้าง เป็นเรื่องปกติของชะง่อน หุบเขาที่ เป็นจุดรับ น้ำรับขยะ รับทุกสิ่งทุกอย่างที่พัดพามาจากทุกสารทิศ ตุ๊กตา ตุ๊กตานะครับผมที่ปั้นไม่ใช่ไม่ใช่อะไร ไม่ใช่สิ่งมีชีวิต หุ่นไม่ใช่ตุ๊กตา <laughs> อ่ะหุ่นนะครับหุ่น นั่งนิ่งเชียว ไม่ใช่ลุกเดินมาหาเรานะ <laughs> น้ำเวทิวอะไรห้องลับแต่ไม่รับอยู่แถวไหนครับเออห้องที่น้าเคยไปบ่อยๆนะเหรอ อยู่ตรงกาแล็กซี่ใช่ไหมที่น้าไปอ่ะ วันนั้นน้าเลี้ยวเข้าไปเหรอเห็นขับรถมอเตอร์ไซค์เลี้ยวเข้าไปทางด้านหลังร้านเออ โอ้ขึ้นซัด น้าแมทธิวนี่ น้าแมทธิวนี่อยาก ตายยังเขียดนะ น้าแมทธิวไปอธิบายให้น้องสีวาฟังอย่างว่าคุยกับรากมะม่วงคืออะไรเออ เด็กรุ่นใหม่ไม่เข้าใจหรอคุยกับรากมะม่วง ใครที่จะคุยกับรากมะม่วงได้ก็คือคนที่นอนอยู่ ใต้ดินเหมือนรากมะม่วงไง ทำไมต้องใช้รากมะม่วงเพราะเป็นต้นไม้พื้นบ้านต้นไม้ที่เหมือนกับมีอยู่ทุกบ้านนะนะ ก็ พูดว่าเป็นรากไม้ก็ได้คุยกับรากไม้ใครที่จะคุยกับรากไม้ได้คนที่นอนอยู่ใต้ผืนดินนะใครเราที่จะนอนใต้ผืนดิน ก็ศพคนที่เสียชีวิตไง เพราะฉะนั้นการแบบ บอกว่าคุณจะตุย แล้วนอนคุยกับรากมะม่วงได้ก็คือคุณต้องตุยก่อนนะนะ หาดไหนตอนนี้อยู่ที่ แหลมแท่นจุดชมวิวแหลมแท่นนะครับผม เลยหาดบางแสนมานี่แหละข้างๆเขาสามมุกข้างๆร้านเบอร์กันดี้ เอ๊ะไม่ใช่ น้องจ๋อมา เอาอันนั้นเราไปแล้ว จักรยานเรายังมีข้าวของเยอะอยู่ตอนนี้ โอ้โห กินชื่อกินฉี่หึงเลย เป็นจุดชมวิว เขาสามมุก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  มีรถทัวร์มาด้วย มิสเตอร์หลุยทัวร์ เหนื่อย จูง จูงอ่ะ นึกว่าประภาคารจำลองครับผมจำลอง น้องจ๋อก็นั่งเล่นอยู่นะ เออเออเดี๋ยวเรา ยังไม่ได้ถ่ายรูปภาพนิ่งเลยฮะ อยากถ่ายภาพนิ่งบ้าง เขาจะจอดรถถ่ายภาพนิ่ง สักเล็กสักน้อยก่อนสิ ปั่นไปสะพานชลมากสักครั้งโอ้โหไกลสะพานชลมาก ช่วงนี้อากาศดี ใช่แล้วลมไม่แรงมาก เออเดี๋ยวเขาถ่ายรูปก่อนนะ เราจะย่อหน้าจอนี้ลงแล้วก็มันจะมันน่าจะหยุดนะมันน่าจะหยุดพอเรากลับเข้ามาอีกทีมันน่าจะ มันน่าจะเชื่อมต่อ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปเซตนี้ก่อน ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่ ไม่ได้เอากล้องอีกตัวมาด้วย ไม่ไกลนะ อ่า ไม่ไกลไม่ไกลถ้าขับรถจากอันอย่างอื่นนะฮะขับรถจากอย่างอื่น ถ้าเดินไปก็ไกล ถ้าจักรยานนี่ก็ ก็ไกลกว่า ถ้ามีรถยนต์ก็ไม่ไกลนะครับผม ผมปั่นไปรวมแปดสิบโล <laughs> อย่าเอานักปั่นจักรยานมืออาชีพมา มารวมกับพวกสมัครเล่นอย่างผมสิผมคือปั่นจักรยานพ่อบ้านนะปั่นไปแค่แบบ ปั่นเอาอะไรนะปั่นปั่นปั่นเอาสังคมเล็กๆน้อยๆไม่ได้ปั่นเอาจริงเอาจังขนาดนั้นนะครับผม ระหว่างลิงกับแอด ใครซนกว่ากันครับหมายถึง ไม้ อยู่ไม่นิ่งอะครับอะไร ขี่จักรยานแม่บ้าน <laughs> ไม่ไหวเหนื่อยนะครับผม อ่ะเห็นไหมเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปกันนะผมว่าผมลงดีกว่าจากไลน์นี้ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปแล้วก็ ถ้าจูงจักรยานนี้ เดี๋ยวปั่นกลับเลยดีกว่า ขี้เกียจแล้วเดี๋ยวไปทำงานต่อแล้วเดี๋ยวให้ดูลิงอ่ะ เดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานกลับแล้ว น้องลิง ขึ้นไปดูวัดด้านบนสิโอ้โหนั่นแหละที่ขึ้นมันไม่เคยขึ้นไปเลยมันสูงนั่นน่ะ นะตรงตรงนู่นใช่ไหมโอ้โหเป็นมีวิหารมีอะไรอันนั้นน่ะสูงยังไม่เคยขึ้นไปเลยด้วยปัจจักรยานนะ มีแต่เพื่อนพาขับรถขึ้นไป เสือหมอบ <laughs> ถึงเสือมันเหนื่อย เดินมาชมเฉยๆนี่แหละไม่ไหว สำหรับวันนี้เราลงจากไลฟ์ก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราจะ ถ่ายรูปก่อนนะ เดี๋ยว ค่อยว่ากัน ถ้าเราไม่ขี้เกียจ ผมพาขึ้นไปดูไหมแอดเออเหอะ พาขึ้นไปดูไหน ที่กาแล็กซี่นั่นเหรอเออ คุณมากี่โมงอ่ะเดี๋ยวผมจะรอที่กาแล็กซี่ใช่ไหม เดี๋ยวผมไปกินเบียร์รอ <laughs> ตายยังเขียด ตาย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 ยังเขียด <laughs> ไปดึงหางมันนี่นะจอบอไปละ เดี๋ยวจะถ่ายรูปกันเดี๋ยวไม่มีรูปภาพนิ่งเลย